โอ้มีเสียงร้องครับมีเสียงร้องครับโอ้โห ได้ครับผมใบที่สามได้ครับ โอ้ได้อีกแล้วครับ เห็นไหมครับได้อีกแล้วครับ โอ้โหตรงนี้เฮ้ยอีกใบหนึ่งมีเสียงครับ โอ้โหใบนี้ได้ครับผม โอ้โหใบนี้ ทำไมใบนี้กระเด็นมาตรงนี้ล่ะ แค่ผมเดาก็ตรงนี้นะครับกระเด็นมาได้ยังไงเนี่ยหมามาเล่นหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ครับนี่เลยผลงานของเราวันนี้ครับทั้งหมดสิบตัวนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Survival นะครับผม นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูกับดักดักหนูนากันซึ่งนะครับกาดักหนูนาใน อี พี นี้จะเป็น อี พี สองต่อจากอ่า อี พี แรกนะครับที่ดักอ่าในป่ายูคาลิปตัสนะครับ วันนี้ผมก็มาเหมือนเดิมอันนี้มาอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะ นะครับผมใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่ามีรอยหากินเยอะนะครับเพราะว่าเดินมาตกปลาแล้วเห็นพอดีนะครับผมวันนี้ผมก็เลยเอากรงมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดใบนะตอนนี้ก็ดูไปสองใบแล้วยังไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ถึงใบที่สามละเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้มีเสียงร้องครับมีเสียงร้องครับโอ้โห ได้ครับผมใบที่สามได้ครับ ฮึบ นี่เลยครับ ได้แล้วครับใบที่สาม นี่ครับ เนี่ยเป็นรอยหากินนะครับเยอะมากนะครับ เต็มนะครับนี่เลย นะครับผมบางรอยก็เป็นรอยเก่านะบางรอยก็เป็นรอยใหม่ นะครับ เดี๋ยวผม ใส่กระสอบก่อน นี่เลย มีเสียงหมาเห่านะครับ ทางนี้หมาเยอะมากนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จหมาหรือเปล่า นะครับ เดินเลยไหมเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมโอ้ได้อีกแล้วครับ เห็นไหมครับได้อีกแล้วครับ โอ้โหตรงนี้ ถุงอันเล็กเกือบมองไม่เห็นนะครับได้อีกแล้วครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ นี่เลย โอ้ นั่งเนียนเลยนั่นน่ะ หมา มายุ่งกับกรงหรือเปล่าเนี่ย ใบนี้ ใบนี้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นรอยหากินดีๆเลยนะ นี่ เป็นรอยหากิน หมายสวยนะครับแต่ไม่ติด ใบนี้ได้หรือเปล่า ใบนี้ไม่ได้นะครับ มีอีกใบหนึ่ง เฮ้ย อีกใบหนึ่งมีเสียงครับ โอ้โห ใบนี้ได้ครับผม นี่เลยไปเราหากินพอๆกับอนุเลยนะครับ แต่มันน่าจะมาเข้าใบนี้นะ โอ้โห เรียบร้อย นี่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ แล้วก็มาถึงจุดของสามใบสุดท้ายละ โอ้โห หมาวิ่งกันสองตัวสามตัวเลยครับ ตอนนี้ก็สามใบสุดท้ายของชุดแรกเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห ใบนี้ทำไมใบนี้กระเด็นมาตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวผมเดาก็ตรงนี้นะครับ กระเด็นมาได้ยังไงเนี่ย หมามาเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห กระเด็นมาได้ยังไงครับเนี่ย ได้แล้วครับ ตัวนี้ก็มีไซส์ครับผม ผมไม่รู้ว่าหมามาเล่นหรือเปล่านะ วางไว้ก่อน มีสองใบตรงนี้นะครับ โอ้โห ได้อีกแล้วครับผมทางนี้ ตัวหนึ่งครับ นี่เลย มีหมายดีก็อย่างนี้นะครับ ได้หลายตัว อันนี้ได้ไม้ใบสุดท้ายของชุดแรก โอ้โห ได้อีกแล้วครับ โอ้โห สามใบสุดท้ายได้สามตัวเลยครับ นี่เลย หมานจัดครับผมวันนี้ โอ้โห นี่ครับผม นี่ก็คือสามใบสุดท้ายยังได้อีกนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงเลยครับ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่ผมดักไว้ชุดหนึ่งนะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ ที่ดัก สิบสี่ ใบสุดท้ายนะครับผม ก็ช่วงหลังเนี่ยอันนี้ได้นะครับ ผมจะไม่ได้ใช้เป็นถุงผูกนะครับ จะใช้เป็นธงปักนะครับ เป็นไม้ปักนะครับ เพราะว่ากันหมาเนื่องจากว่าทางนี้หมามันเดินเยอะกว่าทางนู้นนะครับ ก็ถ้าสมมติมีหนูเข้าอย่างเงี้ย ไม้ไม่ได้ปักได้นะครับ นี่เลย อันนี้เป็นใบแรกเลยครับ ไม่ได้นะครับ ได้ไหมในทางนี้ โอ้โห ใบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ดูจากรอยหากินนี่ครับ โอ้โห ดูรอยหากินนี่ครับ เพียบเลยนะครับ แต่ไม่ได้ โอเค อันนี้ก็จะใช้เหยื่อเหมือนเดิมครับ ดูกันต่อเลยครับ อ่าธงมันจะดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีหนูเข้าบางทีธงมันจะสั่นๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอเลย อ๋อ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ได้แล้วครับใบหนึ่ง โอ้โห กำลังพูดถึงเลยว่าถ้าได้ธงมันจะสั่นๆ นี่เลยครับ สั่นเลยครับ อื้อหือ เรียบร้อย ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้โห เข้าแล้วยังมีรอยหากินใหม่ด้วยนะครับนี่ นี่รอยสดๆใหม่ๆเมื่อคืนเลยนะ โอ้โห เสร็จเรา ไปดูกันต่อเลยครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ แต่ดูนี่ครับ มีรอยหากินมาใหม่ๆเลยนะครับ แต่ไม่เข้ากรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางหมาเดินนะครับ นี่ เห็นไหมเป็นรอยไปเลยนะครับ ดักตรงทางหมาเดินนี่แหละครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็วาง ตรงนี้วางโล่งเลยนะครับ ดูดิครับ เป็นรอยหากินเพียบเลยนะ นี่ตรงนี้จุดหนึ่ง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 โอ้โห เพียบเลยนะครับ ตรงนี้ โอ้โห อันนี้ธงสั่นๆ ยังไงก็ได้ตัวธงสั่นอย่างนี้ อือหือ ทางนี้เหมือนจะเป็นไซส์สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ดูมาทั้งหมดเจ็ดใบแล้วครับ เหลืออีกเจ็ดใบ เดี๋ยวไอ้ใบที่ได้หนูเนี่ย ผมจะไม่ใส่กระสอบเลยนะ เพราะว่าถ้าใส่กระสอบเนี่ย มันจะอยู่ข้างล่าง เอ่อ พอผมตอนหยิบขึ้นเนี่ย มันหยิบลำบากนะครับ แต่ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้อีกสองตัวนะครับ แล้วก็ไปดูกันต่อ เนี่ยผม รอยหากินเยอะครับที่นี่ เห็นไหมข้างหน้าจะเป็นธงของผมทั้งนั้นเลยนะ เป็นธงปักไล่เป็นแนวไปเลยนะครับ นี่ อันนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆนะครับ ผมมีเป็นตัวจับกล้องตรงหน้าอกนะ แต่ผมไม่ได้เอามาใช้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามุมกล้องมันเป็นยังไงนะครับ คือถ้าเอามาใช้ก็น่าจะสบาย ผมจะได้ถือสองมืออะไรได้สบายนะ อันนี้คือผมใช้มือเดียวตลอดเลยนะ ตอนถ่ายตอนนี้นะครับ อันนี้ได้ไหมเนี่ย ใบนี้ก็ไม่ได้นะครับที่นี่ยังมีรอยหากินอีกเพียบครับผม น่าจะได้ดักอีกเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะแบ่งเป็น อี พี อี พี เรื่อยๆนะครับ โอ้โหธงนี้ ธงนี้สั่นๆโชว์เลยครับ ได้ไหมใบนี้มันต้องได้แล้วล่ะครับธงสั่น โอ้โหนี่เลย อันนี้เป็นแถวบ้านผมเรียกป่าแขมป่าแบบนี้ยังไงก็มีหนูนะครับถ้ามีถ้ามีนะครับยังไงก็มีหนูแน่นอน นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นรอยหากินของมันนะครับข้างหน้าเรา แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นรูมันโอ้โหดุดูดุ นี่ครับตัวใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ อือหือ นี่นะครับอันนี้ตัวใหญ่เลย วางเอาไว้ก่อน ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ใบแล้วนะครับ อันนี้ผมดูไปประมาณ สิบใบเหลืออีกสี่ใบนี่เลย ข้างหน้าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไม่ได้นะครับใบนี้ บางใบก็ดักมั่วนะครับ เมื่อวาน รีบไปตกปลา ก็เลยวางมั่วๆบางใบ อันนี้สั่นไหม ใบนี้ไม่สั่นนะไม่ได้ครับผม นี่ก็เป็นรอยหากินดีๆอีกหนึ่งที่เลยนะ วางไว้ก่อน อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เรามาดูใบสุดท้ายกันได้หรือเปล่า ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายก็ต้องได้สิครับ นี่เลย นะครับผมก็ยังไงนะครับเดี๋ยว ผมต้องขออนุญาตเดี๋ยวขนกรงกลับไปที่รถก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายอ่าหนูรวมอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้เท่าไหร่ นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยว ไปเจอกันที่รถเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็กลับมาที่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหแบกมาเหนื่อยมากนะครับที่แรกแบกมาประมาณครึ่งทางนะครับแล้วก็ ต้องลากเอานะครับไม่ไหวนะครับผม วันนี้ครับนี่เลยผลงานของเราวันนี้ครับทั้งหมดสิบตัวนะครับ ยี่สิบแปดใบนะครับโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะวันนี้ ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับเขาเรียกว่ามีหมายดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับ ก็มีไซส์ใหญ่ๆหลายตัวนะครับไม่มีไม่เล็กเกินไปนะครับ ไซส์เล็กไม่มีเลยนะครับผมนี่เลยครับตัวใหญ่ๆนะครับผม วันนี้ก็เผื่อใครถามซ้ำอีก วันนี้ใช้ขี้ไต้แล้วก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มฉีด นะครับผมนี่เลย ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบขอไว้อ่าขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่อง P Survival ด้วยนะตอนนี้ก็จะหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ